สวัสดีค่ะ นกมิตซูสระบุรีจรูญรัตน์นะคะ วันนี้นะคะนกจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ ไปชมวิธีการเปลี่ยนรูปแบบหน้าจอดิจิตอลนะคะ ในตัว Pajero ของเรานะคะ จะมี สาม รูปแบบในการใช้งานนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้เราสตาร์ทรถนะคะ เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะ พอสตาร์ทรถติดแล้วนะคะ ให้เรามากดที่ Enter นะคะ Enter ตัวนี้กดลงไปเลยค่ะ แล้วทีนี้ให้เราเลื่อนไปที่ตั้งค่านะคะ เลื่อนที่ลูกศรไปที่ตั้งค่า แล้วก็กด Enter ลงนะคะ ตอนนี้หน้าจอของเรานะคะจะเป็นรูปแบบที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราลองลองมาเปลี่ยนรูปแบบที่สองกันเลยนะคะ ก็คลิกลงมาค่ะ แล้วก็ Enter ลง ตัวนี้ก็คือจะเปลี่ยนรูปแบบเป็นรูปแบบที่สองแล้วนะคะ ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนรูปแบบเป็นรูปแบบที่สามเราก็กด Enter ลงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็รูปแบบหน้าจอ แล้วก็เลื่อนลงมาหารูปแบบที่สาม Enter ลงนะคะ ตัวนี้นะคะสะดวกสบายต่อการใช้งาน ลูกค้าสะดวกแบบไหนให้กดรูปแบบหน้าจอแบบที่ลูกค้าชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเลื่อนขึ้นมารูปแบบที่หนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนชุดรูปแบบหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ ในตัว Pajero นะคะ ลูกค้าสะดวกแบบไหนให้ลูกค้าเลือกรูปแบบแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ